การเมืองถ้าประสานในสสได้376คุณก็โอเคไม่ต้องอาศัยสว
อืม
ถ้าประสานไม่ได้ถึง376คุณก็ไปประสานสวด้วยสิ
อืม
ทำไมจะต้องมาบอกเฮ้ยรอสิมาโหวตให้ผมทำไมสวมีแค่นี้ ทุกพรรคการเมืองยังประสานได้สวก็ต้องประสานได้ผมเห็นว่าขณะนี้ก็ประสานคนนู้นประสานคนนี้
อืม
กลุ่มนั้นกลุ่มนี้คุณก็อย่าคิดว่าคุณพิธาประสานคนเดียวนะ
อืม อืม
ผมลองนั่งดีดตัวเลขว่ามีพรรคการเมืองบางพรรคเขาก็เริ่มประสานกันแล้ว
อืม
อ๋อมีประสานสวแล้วเหรอคะ
ซีกบางซีกเนี่ยผมเห็นเขาประสานแล้วได้ถึง280ก็มี
อีกขั้วหนึ่งเหรอ
ก็ไม่รู้ล่ะผมกำลังบอกว่าคุณพิธาแกเพิ่งได้150ผมลองนั่งดีดตัวเลขเพื่อไทยภูมิใจไทยพลังประชารัฐชาติไทยและพรรคอื่นๆ
อืม
เขายังได้ถึง290เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าอย่านึกว่าคนที่มีเสียงอันดับหนึ่งจะได้เป็นรัฐบาลเสมอไป
ตรงๆคือสวจะต้องฝ่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของผู้คนมากมายเพราะเขาเลือกมาหวังเป็นรัฐบาลท่านวันชัยฮะ
ผมว่าทุกคนเนี่ยหวังเป็นรัฐบาลทั้งนั้น
อืม
แต่ในโลกของความเป็นจริงเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าการเป็นรัฐบาลเนี่ย
อืม
มันจะต้องประสานทุกฝ่ายให้ได้คุณถามเพื่อไทยหรือยังว่าเขาให้คุณพิธาเป็นนายก
ถามแล้วฮะเพื่อไทยวันนี้ออกแถลงแล้วท่านวันชัยนี่ก็บอกว่าเป็นหน้าที่ของก้าวไกลต้องไปหาให้ได้376นะ
ลงร่วมกันได้หรือยัง ก็เป็นเรื่องของเขาอะถ้าไม่จำเป็นไม่อาศัยสวก็ไปคุยกับภูมิใจไทยสิ ไปคุยกับพรรคอื่นๆสิ
เขาไม่อยากได้
ถ้าทำไมไม่ไปคุยกับพลังประชารัฐบ้างล่ะ
เขาไม่เอาเลยคุณวันชัยเขาบอกมีเราไม่มีลุง
เอา ก็บ้านเมืองมันมีความจำเป็นคุณก็หาเหตุผลพิเศษสิ
มีเสียงกำลังว่าทำไมสวถึงไม่โหวตไปตามฉันทามติของประชาชนที่เขาเลือกมา
มี ผมคุยมาแล้วอย่างน้อย4 ครั้งนี่ทุกคนบอกเฮ้ยเสียงส่วนใหญ่เขาเลือกมาเราไปขวางได้ไง
ตัวเลขมันออกมาแล้วอะค่ะท่านสวขา
ก็ใช่ถึงเวลาอย่างนั้นผมก็เห็นอย่างนั้นเยอะแยะแต่ถึงเวลามันอาจไม่ใช่ก็ได้บางซีกมันอาจจะได้290ก็เป็นรัฐบาลได้
ค่ะ
อันนี้ คุณวันชัยวิเคราะห์หรือได้ฟังมาว่ามันมีโอกาสนะ
ไม่ต้องวิเคราะห์หรอกแหมไม่อยากจะบอกอะไรลึกๆเอาแค่นี้พอกันแล้วกัน
บอกเถอะ บอกเถอะพี่วันชัยบอกผมเถอะ
ผมก็คุยไม่ใช่ระดับเล็กๆนะแต่ระดับลึกๆเดียวล่ะ
อืมอืมอืม
ก็ตั้งกันไปเขาก็ให้ตั้งเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องของทหารหรอกก็เป็นเรื่องของพรรคการเมืองด้วยกันนี่แหละที่เรากำลังหลงประเด็นกันนักข่าวเห็นพูดจากันเหมือนกับว่าเอาก้าวไกลเนี่ยมาถล่มทลายว่าจะต้องจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ถ้าเขาได้สัก250นี่มันพวกเราเนี่ยนักจัดรายการเนี่ยน่าจะตื่นเต้นเส้นกระตุกกัน
อืม วันชัย
แต่นี่ได้150เนี่ย
กระตุกทำไมใช่ไหม
คราวที่แล้วเนี่ยคุณ
เออ
คราวที่แล้วเพื่อไทยนี่มันก็ได้ใกล้ๆกันนะคุณเห็นไหมล่ะ
เห็นนะ
ทำไมไม่คิดจะผลักดันว่าเอ๊ะไม่ได้เป็นรัฐบาลก็เป็นฝ่ายค้านก็ได้
อ๋อ
ทั้งที่เขามาเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยเหรอคะ
เฮ้ยทำไมน้องยังจะย้ำอยู่กับคุณสรยุทธ์ช่วยบอกน้องหน่อยสิ
<laughs> นิดนึงอ่ะ
คือผมก็ระบอกว่าในทางการเมืองเนี่ย
ค่ะ
ก็มันมีหลายครั้งหลายหนคุณสรยุทธ์เล่าไปถึงสมัยอาจารย์เสนีนี่ท่านก็ได้เสียงข้างมากก็ไม่ได้เป็นรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ
ครับครั้งนั้นไม่มีสวไม่มีสว
ครั้งนั้นนะคะมีสวมาร่วมโหวตนายกด้วยไหมคะ
สวก็ไม่ได้เกี่ยวหรอก
พอดีครั้งนี้มีสว
เมื่อกี้นี้นี่ก็มีช่องหนึ่งนั่งด่าสวอยู่ผมก็ตอบเอ๊ะคุณจะไปด่าทำไม
ค่ะ ไม่ได้ด่านะคะ
คือเขาคาดหวังไงกันใช่ไหม่ตูนลองบอกพี่วันใจอย่างนั้น
ใช ใช่ คาดหวังว่าท่านเป็นสวผู้ทรงเกียรติเป็นสภาสูงตามชื่อใช่ไหมคะก็มองว่าจะเป็นสภาที่มีวุฒิภาวะช่วยดูแลประคับประคองประชาธิปไตยอย่างเงี้ยค่ะ
คือ ผม เขาประคับประคองอยู่แล้วให้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าคุณพิธาจะจัดตั้งรัฐบาลได้หรือเปล่า
ค่ะ อ๋อ
มันไม่มีความเป็นไปได้เลยใช่ไหมรัฐบาลเสียงข้างน้อยอ่ะคุณวันชัย
เป็นไปไม่ได้
อยากจะบอกอะไรกับคุณพิธาไหม
พิธาเนี่ยก็ถือว่าดูบุคลิกแล้วผมชอบนะเวลาพรรคก้าวไกลอภิปรายเนี่ยผมนั่งติดขอบเวทีเนี่ยนั่งฟังอย่างจดจ่อด้วยใจระทึกเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนเกินไปถ้าถึงคราวได้เป็นก็ได้เป็น
นะฮะ
ถึงคราวไม่ได้เป็น ก็ไม่ต้องตีโพยตีพายอะไรถ้ายังไม่ได้ ก็ยังมีเวลาในการสะสมกำลังและก็รอคอยโอกาสต่อไป
ไม่อยากให้เขาเป็นรัฐบาลตอนนี้พูดตรงๆฟังมาเนี่ย
ก็คุณสรยุทธ์ต้องเป็นคนตั้งแล้วก็น้องๆก็ช่วยกันโหวตทำไมไม่บ่นสสบ้างเฮ้ยทำไมไม่ไปโหวตให้พิธา
ก็ประมาณว่าทำไมไม่แสดงเจตจริต
คุณสรยุทธ์
โหวตให้พิธาแล้วไม่ต้องเป็นรัฐบาลก็ได้ทำไมถึงไม่แสดง
ถ้าคุณจะไปเป็นมหาสวรรค์วิมานอะไรเนี่ยไม่จำเป็นต้อง
ต้องมาด่าแต่สวว่างั้นเถอะ
อุดมการณ์ของเราเพราะเราไปติดลมไอ้เรื่องรัฐธรรมนูญสุดท้ายเราจะมีรัฐบาลที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพื่อพี่น้องประชาชน
ไปเป็นน่ะ
ด้วยเหตุผลนี้ พรรคก้าวไกล เราไม่ให้ความสำคัญ กับไอ้เรื่อง376มากเท่าไหร่ เพราะเราเชื่อว่า